จ้า ใส่เกลือตัด หอมใบเตยมากเลยจ้าเพื่อนๆ แล้วแม่น้อยก็จะเอาไปกรอกใส่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยสิพามาปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลามนะจ้า แม่น้อยก็เตรียมใบเตยไว้จ้ะนี่ เอาใบเตยใส่นำจ้ะ มันจั่งสิหอม ใส่ใบเต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้า ข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า เตยลงไปในหม้อจ้า ถืกกลิ่นใบเตยมันก็สิหอมในข้าวหลามเฮาจ้าเพื่อน ใส่น้ำตาล เดี๋ยวแม่น้อยใส่น้ำตาลก่อนนะจ้า ใส่อันไปแล้วโลหนึ่ง เฮาก็เพิ่มอีกครึ่งโลจ้า มันมีแนวตวงอยู่จ้า อันนี้คือโลจ้า น้ำตาลก็ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า กะทินี่ก็ประมาณ 3 กิโลจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมจ้า มันละลาย ให้กะทิเฮามันฮ้อนไหมจ้าเพื่อน อย่าให้มันเดือดแล้วจ้า มันสิปูมออกจ้า ใส่เกลือตัด หอมใบเตยมากเลยจ้าเพื่อนๆ แล้วแม่น้อยก็จะเอาไปกรอกใส่ ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน ใส่อันบั้งข้าวหลามจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า การปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลาม ขอบคุณนะจ้าเพื่อนๆ ที่รับชม ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน จ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิอันใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า แค่ให้มันฮ้อน ให้กะทิมันฮ้อน น้ำตาลละลายก็พอจ้า ค้างไว้จักหน่อย เอาจ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิอันใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า จ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิอันใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า มันละลาย ให้กะทิเฮามันฮ้อนไหมจ้าเพื่อน อย่าให้มันเดือดแล้วจ้า มันสิปูมออกจ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิอันใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า จ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิอันใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า จนกว่าน้ำตาลกับเกลือสิละลายเข้ากันดีจ้า รสชาติสิออกมาหวานมันจ้า เตยลงไปในหม้อจ้า ถืกกลิ่นใบเตยมันก็สิหอมในข้าวหลามเฮาจ้าเพื่อน ใส่น้ำตาล เดี๋ยวแม่น้อยใส่น้ำตาลก่อนนะจ้า เต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้า ข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยสิพามาปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลามนะจ้า แม่น้อยก็เตรียมใบเตยไว้จ้ะนี่ เอาใบเตยใส่นำจ้ะ มันจั่งสิหอม ใส่ใบจ้า น้ำตาลก็ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า กะทินี่ก็ประมาณ 3 กิโลจ้ะเพื่อนๆ แล้วจ้า ค้างแก๊สเฮาก็เบิ่งก่อน แก๊สมันแฮงมันสิปูมออกนะจ้า กะทิเฮาสิ มันสิปูมออกจากหม้อจ้า กวนไปเรื่อยๆ แล้วก็คนจ้า คนให้เกลือกับอันน้ำตาลมันละลายจ้าเพื่อนๆ เฮาก็ค้าง รสชาติกลมกล่อม แล้วก็คนจ้า คนให้เกลือกับอันน้ำตาลมันละลายจ้าเพื่อนๆ เฮาก็ค้างเต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้า ข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า แค่ให้มันฮ้อน ให้กะทิมันฮ้อน น้ำตาลละลายก็พอจ้า ค้างไว้จักหน่อย เฮาจ้า น้ำตาลก็ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า กะทินี่ก็ประมาณ 3 กิโลจ้าเพื่อนๆ นะจ้า อันนี้คือครึ่งโลจ้า ตามด้วยเกลือจ้าเพื่อนๆ เกลือแม่น้อยก็มีถ้วยวัดอยู่จ้า แม่น้อยใส่ อันนี้คือครึ่งโลจ้า ตามด้วยเกลือจ้าเพื่อนๆ เกลือแม่น้อยก็มีถ้วยวัดอยู่จ้า แม่น้อยใส่เตยลงไปในหม้อจ้า ถืกกลิ่นใบเตยมันก็สิหอมในข้าวหลามเฮาจ้าเพื่อน ใส่น้ำตาล เดี๋ยวแม่น้อยใส่น้ำตาลก่อนนะจ้า ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน คลิปแม่น้อยทุกคลิป ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า รสชาติกลมกล่อม ใส่อันบั้งข้าวหลามจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า การปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลาม ขอบคุณเด้อจ้าเพื่อนๆ ที่รับชมจ้า แต่เบิ่งขั้นตอนที่แม่น้อยสิใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลหนึ่งจ้า แล้วก็คนจ้า คนให้เกลือกับอันน้ำตาลมันละลายจ้าเพื่อนๆ เฮาก็ค้างเต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้า ข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า จนกว่าน้ำตาลกับเกลือสิละลายเข้ากันดีจ้า รสชาติสิออกมาหวานมันจ้า ค้างแก๊สเฮาก็เบิ่งก่อน แก๊สมันแฮงมันสิปูมออกนะจ้ากะทิเฮาสิมันสิปูมออกจากหม้อ จ้ากวนไปเรื่อยๆ ค้างไฟให้หม้อมันนั่น ให้น้ำตาลเตยลงไปในหม้อจ้า คือกลิ่นใบเตยมันก็สิหอมในข้าวหลามเฮาจ้าเพื่อน ใส่น้ำตาล เดี๋ยวแม่น้อยใส่น้ำตาลก่อนนะ ค้างไฟให้หม้อมันนั่น ให้น้ำตาลเต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้าข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า จ้า น้ำตาลก็ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า กะทินี่ก็ประมาณ3 กิโลจ้าเพื่อนๆนะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิพามาปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลามนะจ้า แม่น้อยก็เตรียมใบเตยไว้จ้ะนี่ เอาใบเตยใส่นำจ้ะมันจั่งสิหอมใส่ใบจนกว่าน้ำตาลกับเกลือสิละลายเข้ากันดีจ้า รสชาติสิออกมาหวานมันจ้า แค่ให้มันร้อน ให้กะทิมันร้อนน้ำตาลละลายก็พอจ้า ค้างไว้จักหน่อย เฮาค้างแก๊สเฮาก็เบิ่งก่อน แก๊สมันแฮงมันสิปูมออกนะจ้ากะทิเฮาสิมันสิปูมออกจากหม้อ จ้ากวนไปเรื่อยๆคลิปแม่น้อยทุกคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ใส่อันไปแล้วโลนึงเฮาก็เพิ่มอีกครึ่งโลจ้ามันมีแนวตวงอยู่จ้า อันนี้คือโล ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน อันนี้คือครึ่งโลจ้า ตามด้วยเกลือจ้าเพื่อนๆ เกลือแม่น้อยก็มีถ้วยวัดอยู่จ้า แม่น้อยใส่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิพามาปรุงกะทิเฮ็ดข้าวหลามนะจ้า แม่น้อยก็เตรียมใบเตยไว้จ้ะนี่ เอาใบเตยใส่นำจ้ะมันจั่งสิหอมใส่ใบจ้าแต่เบิ่ง ขั้นตอนที่แม่น้อยสิใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลงแล้วจ้า อันนี้โลนึงจ้า ค้างไฟให้หม้อมันนั่น ให้น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า กะทินี่ก็ประมาณ3 กิโลจ้าเพื่อนๆนะจ้ามันละลาย ให้กะทิเฮามันร้อนไหมจ้าเพื่อน อย่าให้มันเดือดแล้วจ้ามันสิปูมออก รสชาติกลมกล่อม ใส่อันไปแล้วโลนึง เฮาก็เพิ่มอีกครึ่งโลจ้า มันมีแนวตวงอยู่จ้า อันนี้คือโล ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน จนกว่าน้ำตาลกับเกลือสิละลายเข้ากันดีจ้า รสชาติสิออกมาหวานมันจ้า ตาลอีกครึ่งโลจ้าเพื่อน แล้วก็คนจ้า คนให้เกลือกับอันน้ำตาลมันละลายจ้าเพื่อนๆ เฮาก็ค้างเต็มถ้วยจั่งซี้ มันสิได้รสชาติเดิมจ้า ข้าวหลามแม่น้อย ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่อันไปแล้วโลนึง เฮาก็เพิ่มอีกครึ่งโลจ้า มันมีแนวตวงอยู่จ้า อันนี้คือโล ไฟ ค้างไฟให้หม้อมันนั่น ให้น้ำตาล ค้างแก๊สเฮาก็เบิ่งก่อน แก๊สมันแฮงมันสิปูมออกนะจ้า กะทิเฮาสิ มันสิปูมออกจากหม้อจ้า กวนไปเรื่อยๆ